สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพบกับสาวน้อย เช่นเคยค่ะมื้อนี้สาวน้อยสิพามาเฮ็ดฮอร์โมน บำรุง ต้นไม้นะคะ ใส่กับได้ใส่ได้กับทุกพืชนะคะฮอร์โมนนี้บ่ว่าสิเป็น ดอกไม้ ต้นผลไม้ต้นหยังก็ใส่ได้เนาะค่ะ ค่ะก็มาดูอุปกรณ์นะคะ วัสดุในการเฮ็ดนะคะ มีอิหยังแหน่ สิ่งที่ใส่ก็บ่มีสูตรตายตัวเนาะค่ะ คือกะปริมาณเอาเองนะคะ พอสมควรค่ะ ใส่อย่าใส่เกิน นะคะ มาเบิ่งเลยค่ะว่ามีหยังแหน่นะคะกะ มีนม นมของเด็กน้อยนักเรียนนะคะ ลูกเพิ่นกินบ่ทันก็เลยเอามาแปรรูปเฮ็ดเป็น ฮอร์โมนนะคะ มีนม มีไข่ มีผงชูรส มีเกลือ มีน้ำตาล มีกาแฟนะคะ ยี่ห้อใดก็ได้ค่ะ เครื่องดื่มชูกำลัง แล้วก็น้ำซาวข้าวนะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็ มาดูกันเลยนะคะว่า ใส่อิหยังแหน่นะคะ กะ ตอกไข่ก่อนนะคะ ตีไข่ ใส่ไข่แล้วก็ เกลือ เกลือหนึ่งช้อนชานะคะ นี่ ใส่หนึ่งช้อนชานะคะ เกลือ ผงชูรส สองช้อน น้ำตาลก็สองช้อนนะคะ เดี๋ยวเห็นบ่นะคะ น้ำตาลสองช้อน แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังก็ สองช้อนนะคะช้อน นะคะ สูตรนี้เฮ็ดให้ต้นไม้เขียวใบใหญ่ใบงามดีนะคะ บำรุงต้นบำรุงรากค่ะ เร่งดอกเร่งผลนะคะ ใส่กาแฟก็สิ กาแฟก็สิเฮ็ดให้ ศัตรูพืชนะคะ ปราบศัตรูพืชไล่ มดไล่แมลงได้เนาะค่ะ ไข่ก็มีโปรตีน มีโซเดียม มีใส่ มีโซเดียม มีวิตามิน ในการในความต้องการของพืชนะคะ ที่เฮ็ดให้พืชเขาเจริญเติบโตดีเนาะค่ะ ต่อไปก็ใส่นมเลยเนาะค่ะ สูตรนี้บ่ต้องหมักนะคะ ใส่ได้เลย นมสองกล่องนะคะ นมต้องเป็นนมจืดเนาะค่ะ นมจืด ยี่ห้อหยังก็ได้นะคะ นมจืดมีแคลเซียม ค่ะ ใส่กาแฟลงไปนะคะ คนให้เข้ากัน ค่ะ เสร็จแล้วก็ เทใส่ขวดได้เลยนะคะ น้ำในนี่ก็สีอยู่ประมาณ แปดร้อยมิลลิลิตรนะคะ ถ้ามันหลายก็เทออกก่อนก็ได้ค่ะ เทออกไว้ก่อนนะคะ อย่ามันเต็ม ขวดนี้ก็จะเป็น หนึ่ง หนึ่งพันสองร้อยลิตรนะคะ ขวดที่สาวน้อยได้เตรียมไว้ก็สิอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ลิตร ผสมกับน้ำซาวข้าวนะคะ น้ำซาวข้าวก็ใส่ ใส่อยู่ตอนนี้เทออก แล้วเหลืออยู่เจ็ดร้อยลิตรนะคะ ค่ะ แล้วก็เทใส่เลย ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวสิพาไปหดเนาะค่ะ หดต้นไม้นะคะ ค่ะ ก็มาหอด แป้งองุ่นแล้วเนาะค่ะ กะสิบึนกะสิพามา หดนะคะ ฮอร์โมนที่เฮ็ดวังหนึ่งเนาะค่ะ กะสิพามาหด ต้นองุ่นเนาะค่ะ อัตราส่วนการใส่นะคะ สาวน้อยก็สิใส่อยู่ สามช้อนนะคะ ต่อน้ำยี่สิบลิตร บางคนก็สิว่าคือใส่หลายแท้ ต้นไม้สิบ่ตายบ่ บ่ตายค่ะ เพราะว่า สาวน้อยก็เคยใส่อยู่ประมาณ ครึ่งแก้วนะคะ ครึ่งแก้วกินน้ำ แก้วอยู่แก้วขนาดประมาณส่ำนี้เนาะค่ะ ครึ่งแก้วค่ะ ต่อน้ำยี่สิบลิตร ก็บ่เป็นหยังนะคะ สาวน้อยก็สิใส่นี่ล่ะค่ะ หดซุมื้อซุมื้อเลย บ่ ได้หดอันอื่นนะคะ บ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยค่ะ หดแต่ฮอร์โมน สลับกันนะคะ ฮอร์โมน น้ำซาวข้าวแหน่ ฮอร์โมน นมสด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนำค่ะ หดสลับกันไปนะคะ บ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยเคมีปานใดค่ะ ค่ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งนะคะ ผล ผลออกมามันเป็นจั่งใดนะคะ นี่ค่ะ ใบเขา ใหญ่เขียวค่ะ เบิ่ง นี่ค่ะ เห็นบ่เนาะค่ะ มันย้อนแสง ใบใหญ่ นี่ค่ะ ใบใหญ่เขียวงามดีค่ะ อืม นี่ค่ะ ใบเขาเขียวงามค่ะ นี่กำลัง ขึ้นค้างนะคะต้นองุ่น เป็นพันธุ์ใบมะละกากำลังขึ้นค้าง อันนี้ก็ใหญ่ค่ะ ใบใหญ่เขียวหนา แข็งแรงทนทานค่ะ กับ นี่ค่ะ ใหญ่ ตอนนี้กำลังเลี้ยงกิ่งขึ้นค้างนะคะ ให้เขาขึ้นค้าง อืม กำลังขึ้นค้าง อันนี้ก็ขึ้นแล้ว อันนี้เฮ็ดค้างต่ำนะคะบ่ได้เฮ็ดค้างสูง เพิ่นกำลัง ไต่ไปเลื้อยไปในค้างนะคะ อืมค่ะ ผลออกมาใส่ดีแห้งค่ะ ใบเขาใหญ่ ตะกี้ต้นนี้นะคะ ใบเหลือง เหมือนสิบ่รอดเลยค่ะ กะ ได้หด ฮอร์โมนนะคะ ซุมื้อซุมื้อใบเขาก็เริ่มมีพัฒนาการ ใหญ่แล้วก็เขียวค่ะวันนี้งาม นี่ค่ะ ค่ะเดี๋ยว สาวน้อยก็สิไปหดให้มันแล้วก่อนเนาะค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะมื้อนี้พามาให้ฮอร์โมน ต้นไม้ มาให้ฮอร์โมนต้นองุ่นนะคะ ประโยชน์มีเยอะแยะแล้วนะคะฮอร์โมนนี้ ซอยบำรุงต้นบำรุงพืช กับ พี่น้องท่านใด สนใจก็ ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ บ่ต้องไปเปลืองเงินซื้อปุ๋ยเลยค่ะ แค่ลงทุนแค่ห้าบาทสิบบาท ผลออกมาพืชงามค่ะ ผู้ใดสนใจก็ทดลองเฮ็ดเบิ่งได้เด้อค่ะ กะ สำหรับมื้อนี้ก็สาวน้อยก็ขอ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ